เอานะฮะมาลุยครับเปิดเกมด้วย co-op 3-3 ครับเป็นการเจอกันของ co-op ที่ดีที่สุดในตอนนี้ของทั้ง 2 ชุดเลยนะครับโอ้โหคือ 2-3 ช็อตที่เห็นเนี่ยบุรีรัมย์เลือกการสวิตช์แล้วดูครับเปลี่ยนมาฝั่งนี้ลิสกี้ไฟดาวครับลิสกี้ยกมาแคปบอลจับบอลได้โอ้โหล้ำหน้าอีกไหมหรือบอลออกไปก่อนครับเสียบอลอีกแล้วครับโอ้วันนี้อีวันเดอร์เสียบอลไป2รอบแล้วครับแล้วจังหวะสวนกลับขึ้นมาหลุดมาแบบนี้ไม่ล้ำหน้าครับไม่ล้ำหน้าแล้วยิงไหม
แล้วลูกนี้
เรียบร้อยครับ1 ประตูโอ้ย
คุณเอาอะไรมาเรียบร้อยครับผู้หญิงไม่เข้ากรอบ
ไอ้ โอ้ยเดี๋ยวก่อน ดูดิคุณดูก่อน
ไม่ผมเห็นอยู่แล้วมันเบ๊ไปทางนู้นนะฮะ
เนี่ย โอ
มั้นไม่เข้ากรอบ
ยตาข่ายบุรีรัมย์วันนี้ต่อมาแล้วไม่ล้ำหน้าด้วยครับลิสกี้ไฟดาวลิสกี้ต่อมาแคปบอสเลือกจิ้มยังไปติดบล็อก BG เคลียร์มาเอาก็เคลียร์มาไม่ดีอีกหลุดมาแบบนี้เลยอันตวนได้บอลแล้วจ่ายมายิงเรียบร้อยครับ1-0ครับแคปบอสยิงเข้าไปมาแล้วครับ 1-0 บุรีรัมย์ขึ้นนำใครดีครับ เอาลูกย้อนไปตั้งกันใหม่เปิดมาครับ เอลก้าเปิดมาแล้ว อ้าวแล้วไม่ล้ำหน้าครับหลุดมาแล้วครับโดยแคปบอสลูก2ของแคปบอสไหมแคปบอสหลุดมายิงติดเซฟและซ้ำเรียบร้อยครับโดยลิสกี้ไฟดาว2-0ครับจบเกมนี้ไปเลยครับ Buriram United
ประเภท 1-1 นะ
อ้าวแล้วเปิดมาลูกนี้ครับเป็นบุรีรัมย์เก็บได้น่าจะเคลียร์มาแล้วจบเลยครับ ทด4นาทีครบมาแล้วครับแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้โห
นะครับ Buriram United ครับดวลกับ
จบ
BGPU โดย Zeus Gaming จ้ะ
เกมเริ่มแล้วนะครับทางฝั่งของทันมูครับ บุกจากซ้ายมาขวานะครับส่วนทางเอลกาในชุดสีแดงนะฮะ Zeus Gaming แล้วก็ BG นะฮะบุกจากขวามาซ้ายสุภโชค
เริ่มเกม
เล่นกันอยู่2คนพี่น้องครับจ่ายมารัตนากรใหม่คามิแล้วเปิดต่อมาอ่องทูครับตอนนี้ทานมูเริ่มขึงหาจังหวะหาช่องเปิดมาแล้วหลุดมาแบบนี้จ่ายมาโอ้โหเอายังได้อยู่ติดเซฟแล้วซ้ำเรียบร้อยครับ1-0ครับอ่องทูขึ้นนำแล้วครับ
โอ้โห ต้องซัด
เอลกาจ่ายมาสวยตรงกลางแล้วแบบนี้ไม่ล้ำหน้ายิงโอ้โหยังไปติดเซฟอีกสีโรจน์ฉัตรทองเปิดมาฉลับแล้วมาเข้าทางสีโรจน์แล้วยิงมาแล้วครับเอลกาเสมอครับ1-1ครับแล้วก็เป็นคนดีคนเดิมของ BG เลยครับสีโรจน์ฉัตรทอง
เอาละครับเปิดครับต้องวนกลับหลังมาเอาละครับจ่ายมาสุภชัยใจเด็ด
มีช่องให้
เข้ากลางไปครับโอนิวไหลไปทางขวารัตนากรเอาละครับหลุดมาแล้ว
โอ้โห
สุพนัท ได้ยิงเข้าหน้าต่างครับ
เก็บได้สุพนัทกลับมารัตนากร อินเกอร์โซรัตนากรใหม่คามิจ่ายมาแล้วไม่ทะลุโดนเคลียร์ออกมาครับบอกแล้วครับเป็นการขอบวกชุดสุดท้ายเพื่อดูโอกาสยิงครับ
โอ้โห ท้ายนะครับประเภทโคออปของเกมคู่นี้นะฮะ
น่าสนใจครับไปดูกันครับ ที่ Buriram United ครับดวลกับ BGPU โดย Zeus Gaming ครับ
ส้มเป็นทางเฟอร์รี่แล้วก็สีชมพูเป็นรอมมี่นะครับ
ครับ
ลุย
เกมโอ้โห
ไม่เข้าครับติดเซฟ
โอ้โหลูกนี้งงเลยครับดูจังหวะการจ่ายครับ ดูลูกนี้จ่ายมาเป็นลิสกี้ไฟดาวครับจ่ายมาแล้วโอ้เติมขึ้นมายิงลูกนี้เกือบได้ 1-0 ครับ เป็น
ริสกี้ครับเปิดยาวไปทางด้านซ้ายติดแล้วครับ
อ้าว
BG ครับ Zeus Gaming ตัดได้ ไหลมาบอลอยู่ที่เฟอร์รี่ครับแทงทะลุช่องมารอมมี่แล้วลูกนี้ได้ยิงโอ้โห
โอ้ ย
สกัดออกไปอย่างสวยงามครับบีล
เขาไม่ได้สกัดเขายิงไม่เข้าอ้าวแต่สุดท้ายบอลยังเป็นเก็บได้ครับลิสกี้วนหาเพื่อนทางฝั่งซ้ายเติมมาแล้วเติมมาลูกนี้เปิดมาซันซิโร่ได้หม่งไหมไม่ได้หม่งครับแถว2แล้วต่อมาอีกทีหนึ่งลิสกี้ไฟดาวลิสกี้พลิกยังยิงซะเลยยังติดเซฟอยู่ครับ
ู ครับ โอ้โห
โอ้ติดแต่ยังได้ครับทาง ลิสกี้จ่ายมาแบบนี้แล้วโอ้โหอ้าวแล้วบอลมันฉลับยิงเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับคุณขันยิงเข้าไปจังหวะนี้ดูกันต่อนะครับ เปิดยาวมาแล้วไม่ได้มงแถว2ยังเก็บได้อยู่พักออกแล้วยิงซะเลยครับยังติดอยู่ยิงอีกทีโอ้โหก็ไม่ได้ครับลูกนี้
จะปั่นเข้าไปเองเลยครับ
พยายาม ลูกนี้เล่นยังไงครับลูกเลียดมาแล้วหลุดมาแบบโอ้โหยังติดเซฟ
โอ้โห และ
โอ้โห ลิสกี้เปิดด้วยขวามามีตัวอยู่แล้วแบบนี้ สักหนึ่งไหมสักหนึ่งไม่มีแล้วครับบนครับลิสกี้จ่ายมา ซันซิโร่เสียแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่บุรีรัมย์สุดยอดครับโอ้ยดูครับนี่เขาให้คุณนะเนี่ย
จ้า